มาดิมาดิภาพโคตรสวย มีภาษาไทยด้วย เอาดิล่วง <laughs> very good มีนกลอยอยู่ด้านบนคนดู ไม่ดาวไม่ดาวอือเฮ้ยทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่า อันนี้มันภาษาไทยนี่ว่ากดดำเนินการต่อเลยครับเอ้ย Call of Duty Warzone มีภาษาไทยด้วยเหรอวะเนี่ยโหนี่ไงคนดูกำลังดาวน์โหลดเชดอย่าลืมไปอัปเดตกันนะครับสำหรับเจ้าตัว patch ใหม่นะ สามจุดสามจุดศูนย์ นะท่านผู้ชมนะก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่าตอนนี้มันใกล้จะเปิดจริงแล้วนะเปิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้นั่นเองนะครับอีกไม่กี่วันก็เปิดแล้วนะครับตอนนี้เขา add ภาษาไทยเข้ามาแล้วก็มีอัปเดตใหม่แล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่บอกว่ายังไม่ได้ไปอัปเดตนะครับวิธีการอัปเดตอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชมนะหรือว่านะครับใช้เจ้าตัว วี พี เอ็น โฟร์ Game นะครับเพื่อที่จะย้าย store ไปอัปเดตได้นี่พี่ใช้ วี พี เอ็น โฟร์ Game นะในการเล่นเจ้าตัวเกมนี้นะท่านผู้ชมเนาะนี่เห็นไหมอืม นี่นะฮะท่านผู้ชมนะอ่าไปโหลดกันมาได้นะครับ วี พี เอ็น โฟร์ Game นะท่านผู้ชมนะมีให้แบบว่าเลือกหลายประเทศเลยนะสามารถที่จะเล่นได้นะท่านผู้ชมนะเล่นเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone ได้นะครับสำหรับเจ้าตัว วี พี เอ็น โฟร์ Game ตัวนี้นะแล้วก็เกมที่ผมเติมนะท่านผู้ชมนะผมเติมเนี่ยผมเติมผ่านเว็บ Richman Shop เลยนะท่านผู้ชมนะเติมเกมนะครับอ่าเติม Call of Duty Warzone นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาจะมีโปรโมชั่น Call of Duty Warzone Mobile มาให้เติมด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเติมนะคุ้มแน่นอนนะครับประหยัดแน่ๆนะท่านผู้ชมนะเอออย่าลืมนะครับไปโหลด วี พี เอ็น โฟร์ Game มาใช้โค้ด BIGCOKE นะท่านผู้ชมนะ BIGCOKE NO หนึ่งลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะส่วนอ่าเติม Richman Shop นะท่านผู้ชมนะเออเกมนี้นะครับ Call of Duty Warzone เนี่ยสามารถเติมได้ด้วยเหมือนกันนะครับ Richman Shop ครับลิงก์เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะโคตรตึง <laughs> เว็บเติมเกมอันดับหนึ่ง วี พี เอ็น อันดับหนึ่งแล้วก็ BIGCOKE NO หนึ่งเว้ยรวมกันโคตรตึงอ่ะเอาดิเอาดิตอนนี้เราก็รอโหลดแผ่นให้มันเสร็จนะคนดูนะเออ เอ้ยมีภาษาไทยจริงๆด้วยคนดูเชดโคตรตรึง login รายวันมาแล้วว่า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมและถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วยเอาล่ะไปสนุกกันเลยโอ้ตึงจัดเลยอะพี่นี่ภาษาไทยมาแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปอัปเดตนะท่านผู้ชมนะโอ้โหเอาว่าเอาว่าตึงเปี้ยตึงเปี้ยเลยนี่ เย้ มาแล้วว่ะเฮ้ยเอ้าทำไมตัวเรากลับเป็นตัวเดิมล่ะคนดูนี่มาปรับตัวหน่อยมันเป็นภาษาไทยนะมาเมนูหลักใช่ไหมเฮ้ยฟันเฟืองฟันเฟืองตรงนี้นี่กราฟิกโอ้โอ้มีภาษาไทยด้วยว่ะมีโอ้โหมีขั้นสุดด้วยคนดูผมคิดว่าน่าจะมีให้ปรับไวๆนี้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ประสิทธิภาพ frame rate โอเค อ่าโอเคแล้วก็โอ้ย frame rate สูงสุดนี่ไม่มีขีดจำกัดเฮ้ยปรับได้โอ้โหมากกว่าหกสิบเฟรมปรับได้นะคุณดูนะตอนนี้นะครับอืมโอ้เอาว่ะเอาว่ะตึงเปียโอ้โหลื่นจัดดูร้อยยี่สิบเฟรมนี่แต่คนดูผมเล่นบน อาร์ โอ จี Phone เจ็ดนะเนี่ยอ่า เดี๋ยวไปใส่ชุดสักหน่อยแล้วกันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลยนี่มาเตรียมอุปกรณ์แป๊บ ภาษาไทยมันปรับให้เองเลยนะคนดูนะอ่าผมก็จะเปลี่ยนสักหน่อยนะครับไหนว่าโอเคโอ้โหปืนแม่งแรมจัดคนดู กดคลิกเพื่อติดตั้งก่อนเชด แต่งก่อนเลยคนดูเอาว่ารูปลักษณ์เราใส่โอ้มีภาษาไทยหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมนะนี่ลายพรางของเรานะ เอ็ม โฟร์ เนี่ยความชำนาญอยู่ตรงนี้อ่าอันนี้อยู่ไหนเอาของอีเวนต์เราโห เอาว่าคนดูเว้ยเดี๋ยวผมไปปรับก่อนนะท่านผู้ชมนะนี่ใส่ปืนทองมาแล้วว่าคนดูออกมาก่อน โอ้ไม่ต้องอะไรมากเลยนะเนี่ย จอนี่แสดงวูฟติดตั้งแล้วโอเคเครื่องรางเครื่องรางของขลังเครื่องรางของขลังเอ้ยเอาว่าเอาว่าใส่ลงไปหน่อยดิ นี่ very good รูปลักษณ์โอ้โหมันเป็นมัน sync กับไอ้นี่ด้วยนะคนดูนะ sync กับก็บอกว่ามันจะ sync กับเจ้าตัว อะไรนะไอ เขาเรียกว่าอะไรวะ Call of Duty อ่ะท่านผู้ชม Call of Duty สองจุดศูนย์ ด้วยนะท่านผู้ชมนะเอออันนี้ผมปรับมาแล้วเนาะผมขออนุญาตไปแต่งปืนเพิ่มแป๊บนิดนึง อันนี้ผมมี skin อยู่แล้วแต่ว่าเกมมันอาจจะนั่นช้าๆหน่อยนะขอไปปรับแป๊บโอ้โหไอพวกนี้ปรับได้โอ้โหมันบอก stat หมดเลยคนดูดีจัดเลยนะเนี่ยเออระยะยิงความแม่นยำโอ้โหเอาว่าเอาว่า เอาความเร็วกระสุนความเสียหายลบอืม อันนี้โอเคเอานี้แล้วกัน ความเสียหายของยานพาหนะเกาะ เจาะทะลุไหนนะ การพังงาของเป้าหมายอ๋อนี่ไงการพังงาของเป้าหมายเลยเด็กคนดูแล้วก็ผมใส่ magazine หกสิบนัดก่อนเลยนะปืนนี้โอ้ดีจัดเลยนะตอนนั้นผมแต่งไปแบบโอ้โคตรนิ่งอ่ะ การสะบัดของปืน โอเค ใส่กระบอกปืน เอาผมจะเน้นความนิ่งนะท่านผู้ชมนะ ระยะนี่โหระยะหุ้ยยิงดีจัดเลยนี่ความเร็วในการเล็งผ่านศูนย์นี่ ความเร็วการเคลื่อนที่ อันนี้แล้วกัน นี่ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมใส่เจ้าตัว scope ก่อนนะ scope ปกติผมใส่ thermal นะโอ้อยู่ไหนวะ thermal เรา ฮาโลเจน ไหนบวก ตัวกระบอกบอกตัวบอกระยะเป้าหมาย เอ้ย scope thermal แม่งไปไหนวะ โฮโลแกรมนี่ไงนี่ไงนี่ไงเออนี่นี่เออโอ้โห ตึงจัดเลยนะนี่เดี๋ยวแป๊บนึงผมเปลี่ยนไม้พอร์ตก่อน ความนิ่งในการยิงขนาดเดินเนี่ยอ่าโอเคเอาปืนเดียวก่อนไหมลูกซองหน่อยนะกันนะคนดู ปกติผมจะเอาเจ้าตัว ล็อกวูดไปนะครับลง สวย อ่าทีนี้ลงก่อนเลยนะครับคนดูผมไม่สนเลยนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวหน่อยนิดนึงลืมลืมลืม โอเปอเรเตอร์เราปกติผมจะมีโอเปอเรเตอร์โปรดของผมอยู่นะฮะเป็นโอเปอเรเตอร์เดียดีเอโบของพี่เองนะครับ นี่ อานาเลียสนะท่านผู้ชมนะโกตึงมาว่าลงเลยครับไป Battle Royale สาม สามอ่าเขาเรียกว่านะ เอ่อ สามปะทะสามคนดูไปโอ้คนคนเล่นเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้เป็นภาษาไทยด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะตอนนี้นะ patch สามจุดสามจุดศูนย์นะครับอย่าลืมไปอัปเดตกันนะตึงจัดๆเลยอะ <laughs> โคตรหล่อโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายอะพี่ มาดิมาดิโอ้ย รอโดดรอมาแล้วว่ามาแล้วว่าโหร้อยยี่สิบเฟรมคนดู อืมอันนี้ผมปรับภาพสุดเลยนะโอ้มันปรับกราฟิกได้แล้วแม่งลื่นจัดเลยนะนี่โหโคตรดีอ่ะ เอาว่า โอ้โหเอาว่าเอาว่าเฮ้ย เอาเรื่อง อืม วี พี เอ็น โฟร์ เกมใช้อย่างคุ้ม มาดิมาดิ เฮ้ยเอาว่าเอาว่ากราฟิกโคตรดีโคตรตรึง very good nice ย้ำโดดฮะ go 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 let's move out โคตรตรึง นี่มาแล้วครับคนดู Battle Royale เอาว่าดูเลยเด้ครับอือ เอาดีเอาดีผมขออนุญาตแคปรูปไปเยอะหน่อยนะคนดูนะ โอ้ภาพมันถ้าภาพมันดีจริงอันนี้ปรับภาพสุดเลยนะคนดู <laughs> เอาว่า เอาดิตึงจัดตึงจัดคนดูมา โอ้ ภาพดีเกมดี หลังจากที่ใครก็ปามาดเขามานะท่านผู้ชมนะตอนนี้เขากลับมา get back come back แล้วนะท่านผู้ชมนะ วี พี เอ็น โฟร์ เกมเราตึงจัด สวยลูกซองโอเค ไหลไปฮะคนดูโอ้โหลื่นลื่นจัดเลยอ่ะอุ้ยเล่นแล้วมีความสุขโคตรคนดูผมบอกเลย มาดิมาดิ yeah very nice มาอ๋อใจเย็นเพื่อนใจเย็นเออเว้ย frame rate เราแปดสิบเกาะแปดสิบขึ้นร้อยตลอดอ่ะคนดูโหลื่นลื่น ลื่นจริงคนดูแต่ว่าอุณหภูมิผมขึ้นไม่ยุดเลยแป๊บนึงผมขอปรับตั้งค่าร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยก่อนเอาเป็น หกสิบ เฟรมพอนะ หกสิบ เฟรมก็พอคนดู มันเยอะเกิน มันเยอะเกิน แค่นี้ก็ลื่นแล้ว อุ๊ย เอาดิ เอาดิ โคตรตึง เอาว่า เอาว่า ตึงจัด โอ้ย แหลมแหลม คนดูเกม เกมแม่งดีขึ้นกว่าเดิม ฟอนต์ก็ดีนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ ใจเย็นใจเย็นเพื่อน เอาว่า เอาว่า อุ้ย โอเค ตึงเปรี้ย ตึงเปรี้ย มี frame rate drop นิดหน่อยนะท่านผู้ชมนะ loadout drop กำลังมา โอเค ให้ผมปรับแบบไหนวะ ผมขอปรับแบบ dynamic แล้วกัน อ่า ไม่ให้มันแบบว่าไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มันดึงนี่มากคนดูนะ เอาเดเอาเดสวย หัวแตก เฮ้ย โอ้บอทฉลาดขึ้นอยู่นะคนดูนะ บอทฉลาดขึ้นอยู่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โหล่วง โอ้โห ตายตายตายคนดูเพื่อนเราไม่มาชุบด็อก บอกเลย อ่า ล่วง แต่บอกเลยนะว่าพอมันปรับ frame rate ปรับกราฟิกอะไรได้ขึ้นเนี่ย ร้อนขึ้นทันทีเลยนะเจ้าตัวเจ้าตัวเกมเจ้าตัวเกมนี่นะ <laughs> เอาผมวิ่งไปแตะสี่สิบแล้ว เฮ้ยแต่เล่นได้ลื่นขึ้นว่ะโอเคเลยเนี่ยภาพชัดขึ้นด้วยนะท่านผู้ชมนะ ตึงจัดตึงจัด เนี่ยเอาดิเอาดิรอเรารอรอบเราอยู่นะคุณดูนะ very good เอาว่าเอาว่า เฮ้ boy
While you wait, feel free to give these wankers a proper
ไปเลยครับเพื่อน
And if you find something to throw, feel free to give them
เราจะได้ลงยังไหมใกล้รอบเรายังเหลืออีกสองรอบนะคนดูเหลืออีกสองคู่ เอาเตรียมตัวสู้เอาเอาว่าตาเราแล้วดิ ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีกคู่หนึ่ง ไปเลยเพื่อน สู้ๆมาเฟรนโบ นี่ถึงรอบเรานะคนดูนะตอนนี้ มาดิมาดิก็ได้หมดนะครับบอกเลย มาวะมาวะ สวย สวยล่วงโคตรตึงแต่เกมมันก็จะมีแบบว่าแหลกๆนิดหน่อยนะคุณดูนะเอออันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าเป็นจากอะไรนะครับแต่ patch ไม่ไม่ไม่ใช่แหลกๆดีมันเหมือนแบบว่าพอปรับภาพสุดแล้ว ซี พี ยู มันได้มันยังไม่ได้ optimize มาดีเท่าไหร่นะคุณดูนะต้องรอให้เขาอัปเดต patch เรื่อยๆต่อไปนะครับ แต่อันนี้ผมว่า work เลยเนี่ยพอเกมจะเปิดจริงเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเริ่มเป็น final แล้วนะ น่าจะเป็น test test patch แรกนะท่านผู้ชมสวยมาแล้วว่ะโอ้ยเอาว่ะเฮ้ยตึงตึงโคตรอ่ะคนดู มาดิมาดิภาพโคตรสวย มีภาษาไทยด้วยเอาดิล่วง <laughs> very good มีนกลอยอยู่ด้านบนคนดู อืมไม่ดาวไม่ดาวอือหมดจัดคนดู เอาเด้เอาเด้โอ้ภาพแบบดีโคตร ถูกไหมครับสวย เจ็บอยู่เจ็บอยู่ มาดิ
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
ไปดิครับเรา สวยกดสุดแป๊บ สวยล่วงโอ้โหตึงจัดตึงจัด
Redeploying, stand by.
โคตรจูกับคนดูโคตรจู เออบอดเดือดขึ้นนะนี่คนดูบอดเดือดขึ้นนะครับ บอดเดือดขึ้นอยู่ นี่วงมาแล้วนะ
Gas inbound.
อุ้ยมีคนตายแถวนี้ เฮ้ย สวยหัวแตก สวยหัวแตก ตึงโคตรตึงโคตร เพื่อนเราดาวนี่มา โอ้ดาวอยู่ไกลนั่นน่ะไปยากอยู่ บายบายเพื่อน เอาว่ะ ระบบดีขึ้นนะนี่เวลายิงเวลาอะไรนะครับ ไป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  วงจะมานะท่านผู้ชมนะผมต้องรีบแล้ว อีกไกลไหมนี่โอ้ไกลอยู่นะนี่ ไปหารถก่อนนะครับแถวนี้ สวย โอ้ภาพดีขึ้นดีขึ้นมากๆบอกเลย <laughs> ตอนนี้มันก็แปดเจ็ดสองผมทำเต็มที่จัดอะบอกเลยนะ อันนี้ต่อพัดลมเสริมเลยนะ <laughs> มาว่ามาว่าโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile นะตอนนี้มีภาษาไทยเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เป็น patch สามจุดสามจุดศูนย์ สามารถปรับกราฟิกได้เล่น frame rate ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate แล้วนะท่านผู้ชมนะตอนนี้เนาะท่านผู้ชมแล้วก็มือถือสเปคต่ำใครที่เป็นอ่า iOS นะครับแนะนำอ่าชิป เอ สิบสอง นะหรือว่า iPhone สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับส่วน Android นี่แนะนำเป็นในส่วนของการ์ดจอที่มี Adreno นะครับหรือว่า Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ ขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ Dimensity Dimensity เจ็ดร้อย นะฮะ Helio จี เก้าสิบหก นะครับอืมเนาะท่านผู้ชมเนาะก็จะเล่นได้นะครับแล้วก็ประมาณนี้เลยนะอ่าก็สำหรับวันนี้พี่โก้ตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย